เรามาดูที่ดินแปลงสวย สองร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางวา สุขุมวิท ร้อยหนึ่งทับหนึ่ง ซอยวชิรธรรมสาธิต สามสิบหก เข้ามาแค่เพียง สองร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น วันนี้พี่ก้อยพาทุกท่านมาดูที่ดินที่มีศักยภาพสูงอีกหนึ่งแปลงย่านสุขุมวิท ร้อยหนึ่งทับหนึ่ง เข้ามาในซอยวชิรธรรมสาธิต สามสิบหก แค่เพียง สองร้อยห้าสิบ เมตร แปลงที่ดินจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ เนื้อที่ของที่ดินแปลงนี้ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางวา หน้ากว้าง สามสิบสาม เมตร ลึก สามสิบสาม เมตร ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สามารถออกแบบการใช้งานได้ง่าย คุ้มค่าน่าลงทุนมากๆค่ะ แล้วก็ผังสีเป็นผังสีส้มเหมาะสำหรับทำบ้าน ทำโกดัง ออฟฟิศ หรือว่าคาเฟ่ สตูดิโอ ก็ได้เช่นกันค่ะ สำหรับการเข้าออกสามารถเข้าออกจากสุขุมวิท ร้อยหนึ่งทับหนึ่ง ได้สองเส้นทางก็คือวชิรธรรมสาธิต สามสิบหก และก็วชิรธรรมสาธิต สามสิบแปด ถ้าคนไหนนะคะเข้ามาทางวชิรธรรมสาธิต สามสิบหก เราก็สามารถเข้ามาในซอยประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ การเดินทางมาสำหรับที่ดินแปลงนี้สามารถเดินทางได้สะดวกสบายโดยใช้รถไฟฟ้าใกล้กับ BTS ปุณณวิถีแค่เพียง สองจุดสี่ กิโลเมตรเท่านั้น ในส่วนของถนนหน้าที่ดินจะมีความกว้างอยู่ที่ เจ็ด เมตร ติดถนนคอนกรีตทั้งสองด้าน และก็เป็นที่ดินที่ถมสูงกว่าถนน รับรองว่าเวลาที่ปลูกสร้างบ้านไม่ต้องกังวลเรื่องดินทรุดเลยค่ะ ในซอยนี้นะคะ บรรยากาศดีเงียบสงบร่มรื่น มีพื้นที่สีเขียวรอบๆที่ดิน สะอาดน่าอยู่ แถมอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานออฟฟิศ โรงเรียน โรงพยาบาล หรือว่าห้างสรรพสินค้า ถ้าท่านไหนสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ สำหรับท่านไหนที่อยากจะฝากขายบ้านที่ดินคอนโด หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภท ในเขตของกรุงเทพปริมณฑลก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์เดียวกันนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ